คอลเลกชันชุดเด็กจากเราภายใต้แบรนด์ Cordy Baby เป็นคอลเลกชันสุดพิเศษที่ออกแบบโดยคุณแม่แฝดสี่เองเลย เราดูแลและใส่ใจทุกรายละเอียดการตัดเย็บอย่างพิถีพิถันเพื่อคุณภาพที่ดีเหมือนให้ลูกเราใส่เองเลยครับผม สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้แล้วที่ Shopee นะครับ คลิกลิงก์ที่ description ข้างล่าง และตามไปอุดหนุนเราและน้องๆกันได้แล้วนะครับ และเจอกันครับผม ซอบหลาย ซอบหลาย เล่นทางลาดแล้ว อ่ะ เล่นดีๆ อ่ะ โอ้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  โอ้โอ้โอ้
ลงตรงนั้นไม่ได้ครับเพื่อ
เอาเอาเอา การลง โอ้ โอ้ย เอาละ นี่ คนฉลาด <laughs> มาลง มาลงที่ต่ำๆ พี่ยู พี่ยูต้องดูด้วยนะลูกว่ามันสูงหรือเปล่า เราจะลงอ่ะ เอาเอาปีนขึ้นมา เอา อ่ะไป พี่เออวิ่งลงไป วิ่งลงไป เอ้ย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 
พี่ยูมาเล่นตรงนี้ไหม
เอ้ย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  โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย เจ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  โอ้ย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  ตุตะตุตะ โอ้ตุตะตุตะ เออเออ เออเออ เออเอา คือบ้านบ้านเขามีที่ให้เล่นแบบ กว้างมากอะฮะน้องๆมาก็คือแบบมีที่ให้เล่นตรงนั้นตรงนี้วิ่งกันสนุกสนานโอ้ยจะลงน้ำอย่างเดียวเลย เอาเอาเอาแข่งกันเอาสองตัวนี้ เอาลงมาเร็วลงมาเร็วพี่ยูพี่เธอ อ่ะอ่ะพี่ยูพี่ยู ไม่ออกไปแตะขอบฟ้านะคะ ไม่ออกไปแตะขอบฟ้านะคะอ่ะอ่ะอ่ะพี่เอื้อพี่เอื้อไปทางนู้นเลยครับไปทางนู้นเลยครับ ไม่ต้องมาทางนี้ครับชอบชอบจะลงน้ำเมื่อวานนี้งอแงจะลงน้ำอ่ะพี่เอื้อนะ เอา ใช้ชีวิตกันตามเส้นทางของตัวเอง <laughs> เอาพี่เอเธอร์เดินลงดีๆลูกคานทำไมเพื่อนอ่ะเดินลงดีๆเอเธอร์ยืนค่ะยืนพี่เอเธอร์คะยืนค่ะ ยืนค่ะอ่า ลงดีๆลูก อ่า อ่าเอาตุตะตุตะตุตะ อะตุตะตุตะตุตะ พี่โอบพี่โอบมาเร็วพี่โอบมาเร็ว พี่โอบมาเร็วพี่โอบมาเร็วพี่โอบมาเร็ว เอ้ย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  อะอะไรคะ อะไรคะดอกไม้เหรอคะ ดอกไม้นี่ไอเธอร์ดอกไม้มาดูดอกไม้ อ๋อ พี่โอบไม่เด็ดของเขาแล้วลูก วาย โอ้ย มือนี่ไวเลย ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เด็ดลูก เดี๋ยวของเขาตายเดี๋ยวต้นไม้เขาตายเนาะไม่เอาเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวพี่เธอรองเท้าหลุดแล้วใส่รองเท้าก่อนมา ใส่รองเท้าก่อน อืม อึ๊บอึ๊บอาไป อาไป ฮะฮะ ฮะ จี จี ดอกไม้ flower you flower ไหนเธอมาดู flower flower ไหนพี่ยูพูดสิคะ flower flower พี่ยูพูด flower จีอะไร <laughs> ดอกไม้ค่ะลูกดอกไม้ ดอกไม้ค่ะดอกไม้ค่ะพี่ยู ดอกไม้ลูก ไหนพี่เธอมาดูดอกไม้มา พี่เธอมาดูดอกไม้มาค่ะ ไหนพี่เธอพูดสิคะ flower พี่เธอ flower ฮะ ไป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 เข้าบ้านไป มีเด็กดื้อสองคนนะครับทำให้ทุกคน ไม่ได้ไปต่อ มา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 ไปไปเข้าบ้านเลยสองคนนี้นะ ไป หมดเวลาเล่นแล้ว มาพี่ยูพี่ยูพี่เอเธอร์มาเข้าบ้านมาลูก พี่ยูพี่เอเธอร์เข้าบ้านมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
ไปดูบองจี้ไหม
มาเร็วมามาเร็ว
บองจี้ไหม
เข้าบ้านมา เอ้ย เข้าบ้านมาค่ะเข้าบ้านมา มีคนทำให้เพื่อนไม่ได้ไปต่อนะฮะ คือพี่เอื้อ และพี่โอบ
อ่ะเดี๋ยวไปวิ่งใหม่เดี๋ยวไปวิ่งใหม่
เดี๋ยวไปวิ่งใหม่เดี๋ยวไปวิ่งข้างนอกเนาะ เอามาปิดมาปิด โอเคจบข่าว อดเล่นเลย สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามที่อยู่เขาใหญ่ครับผมก็เมื่อคืนนี้ เกิดอุบัติเหตุกับป๊าป๊าอย่างหนักต้องบอกว่าเป็นป๊าป๊าและพี่เอื้อนะฮะเมื่อคืนก็คือพี่เอื้อพุ่งล้มไปชนขอบเตียงปากแตกได้พาไปโรงพยาบาลเลยแต่ก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะฮะคุณหมอตอนแรกก็จะให้เย็บที่ริมฝีปากล่างแต่ก็ไม่ให้เย็บเพราะว่าแผลน่าจะไม่ลึกมากนะครับส่วนป๊าป๊าเมื่อวานนี้คือเดินแล้วตกทางลาดหน้าบ้าน <laughs> กะระยะไม่ถูกเลยแบบทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะตอนนี้ก็ป๊าป๊าก็เข้าเฝือกนะฮะสูญเสียขาไปหนึ่งข้างไปโรงพยาบาลตอนประมาณตีสามนะครับจริงๆเมื่อคืนก็เล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนๆกันจนดึกนะฮะอยู่กันจนตีสองตีสองครึ่งแล้วแบบกำลังเก็บบ้านอยู่แล้วเอาขยะออกไปทิ้งนะครับเดินตกทางลาดเพราะว่าทางมืดด้วยเลยเสียขาไปเลยนะครับตอนนี้ก็คือขาขาดขาดขา ต้องหาขาใหม่มาเพิ่มนะครับซึ่งตอนแรกเราก็แผนวันนี้นะครับว่าแบบอาจจะไปเที่ยวคาเฟ่แถวๆนี้ก็เลยต้องแคนเซิลไปหลังนี้เราก็จะเดินทางไปรับคุณยายที่แม่กลองนะครับจริงๆวันนี้อากาศก็ยังคล้ายกับเมื่อวานนะครับก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ไม่มีแดดเลยเมื่อคืนนี้ก็คือช่วงบ่ายๆเมื่อวานจนช่วงบ่ายๆก็ฝนตกหนักมากนะครับอากาศที่เขาใหญ่ตอนนี้คือเย็นมากเมื่อวานนี้ต่ำสุดอยู่ประมาณสิบแปดองศานะครับผมว่าบรรยากาศค่อนข้างดีแต่ว่าแบบมันก็ทำให้เราไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้เลยบวกกับช่วงนี้มันเป็นวันหยุดยาวคนก็เยอะนะครับเลยไม่อยากเอาน้องๆลงไปเล่นตรงไหนวันนี้เราก็เช็คเอาท์กันตอนเที่ยงนะครับก็จะออกกลับกันละเดินทางต่อนี้น้องๆก็ยังร่าเริงเหมือนเดิม นะทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันสามคน พี่อบทำอะไรครับ หมวกคัดสรรเหรอลูกหมวกคัดสรรเหรอลูกพี่อบจะอยู่บ้านไหนลูกอ๋ออ๋อเดินไปไหนละอ๋อไปเลย โอ้โอ้โอ้ระวังระวังระวัง ป๊าป๊าก็คือไปหาคุณหมอเมื่อคืนนี้ก็โรงพยาบาลเขาไม่ได้ให้ไม้ค้ำเดินมาด้วยฮะเดี๋ยวต้องออกไปหาซื้อไม้ค้ำเดินก่อนคิดว่าร้านยาใหญ่ๆแถวๆนี้น่าจะมีครับเป็นเหตุเป็นเรื่องจนได้ฮะถือว่าฟาดเคราะห์กันไปยังไงทุกคน เออมาเที่ยวสนุกไหมคะใครสนุกสนุกไหมคะมาเที่ยวเขาใหญ่สนุกไหมคะอ๋อเธอสนุกเหรอคะ ไหนใครสนุกใครมาเที่ยวแล้วสนุกยกมือขึ้นอายกมือขึ้นสิ พี่เอเธอร์คะไม่คอไม่ไม่คอแก้วลูกสนุกใช่ไหมเอเธอร์สนุกใช่ไหมคะอ๋ออ๋อโอเค คราวหน้ามาอีกไหมเอเธอร์มาอีกไหมคราวหน้ามาอีกไหมอ๋อมาอีกมาอีกใช่ไหมคะโอเคก็ดูน้องๆจะ happy ดีดาแล้วก็มีความสุขกับ พื้นที่เล่นของเขานะฮะ ถ้าใครกำลังมองหาแบบว่าที่พักที่แบบ kid friendly อยู่ผมว่าที่นี่ก็โอเคเลยนะฮะ ที่โครงการ Oxygen Valley นะฮะ อยู่บ้านที่มีชื่อว่า Cozy Home หลัง เอ สาม ในหมู่บ้านนะครับ ถ้าใครกำลังหาที่พักที่แบบน้องๆได้มีพื้นที่เล่น มีเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักก็แนะนำที่นี่เลย แล้วเป็นที่พักที่ ค่อนข้างเหมาะนะฮะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะฮะ แล้วก็จะลงรายละเอียดตรง description ไว้ให้ด้วย ถ้าใครสนใจก็ตามมากันได้ครับผม อันนี้น้องๆก็แต่งตัวอยู่ในชุดเตรียมเดินทางกันแล้วนะฮะ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ เราก็เลยใส่เป็นเสื้อกันหนาวให้น้องๆ เฮ้ย เอาไปพี่อบ ไอ้ กลัวว่าน้องจะหนาว ตอนนี้อากาศก็คือแบบเย็นมากๆ ขนาดอยู่ในบ้านนี่ไม่ได้เปิดแอร์ก็คือเย็นเลยนะ อาจจะมูฟไปถ่ายหลายๆมุมไม่ได้ <laughs> ปะปัดตอนนี้เดินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันนะฮะ โอ้ อร่อยไหมคะพี่ยู พี่ยูอร่อยไหมคะ มาเที่ยวสนุกไหมคะ พี่อบครับ พี่อบครับ พี่อบมาเที่ยวสนุกไหมครับ สนุกไหมอ๋อ สนุก สนุก โอ้ มาอีกใช่ไหมลูก มาอีกใช่ไหมครับ ถ้ามาอีกพี่อบมาไหม ไม่สนใจแล้วตอนนี้กัดลูกบอล อุ้ยพี่อบครับไม่กัดลูกบอลลูก อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวแตกของเขานะครับ เดี๋ยวกัดแล้วมันขาดครับ อ่ะพี่อบนี่ พี่อบโยนเล่น พี่อบโยนเล่น ปุ๊บ ไป พี่อบไปเก็บมาเร็ว โยนเล่นลูก ไม่กัดของเขา โอ้ เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันครับ พี่อบ อ่ะ ไปเอากับพี่เอื้อไป เล่นด้วยกัน ไปเล่นด้วยกัน พี่เอื้อคะ มาเล่น มาเที่ยวสนุกไหมคะลูก สนุกไหมอ๋อ สนุก สนุก โอ้ มาอีกไหม มาอีกไหม เอเธอร์มาอีกไหม เอเธอร์ เอเธอร์มาอีกไหมคะ ถ้ามา มาอีกไหมลูก มาอีกไหมคะ โอ้โอ้ โอ้ ไหนพี่เอื้อครับ ยังเจ็บไหมลูกปาก ไหนดูปากสิ เป็นแผลในปากเลย โอ้ เจ็บเลยครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่นะครับ เราต้อง ระวังพวกเขาอย่างดีเลย โอเค เดี๋ยวเก็บข้าวของเตรียมเดินทางแล้วครับผม เราจะไปหายายายที่แม่กลองกันนะครับพี่โอบไหนพี่เธอจำแม่กลองได้ไหมลูก ที่ไปนั่งรถเข็นกันอะจำได้ไหมบ้านยายที่ไปนั่งรถเข็นกัน โอ้โอ้จำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นผมยังสั้นจุ๊ๆอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเตรียมเดินทางกันนะคะ บ๊ายบาย เอเธอร์ บ๊ายบาย <laughs>
เดี๋ยวมันทิ่มคอด้วย
อ๋อเราก็มาถึงบ้านของยายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำไมต้องอุ้มมาลูกยายทำงานเออต้องให้ยายอุ้ม
อืม
มันต่อยลูกนะ
คือ อ๋อกวาดบ้านเหรอคะเธอ
เอา
หนูลูก
ไปไม่ได้ลูก
หนูไปกวาดหน้าบ้านน่ะไปกวาดหน้าบ้านน่ะไป
มาช่วยอบนะ
เอาไปช่วยอบไปช่วยอบกวาดไป
ไปไม่ได้
นะครับ อนาคตเด็กวัด <laughs>
เอาเมื่อก่อนถามว่าตรงนั้นปูกระเบื้องเหรอ
อ้าวแย่งไม้กวาดกันแล้วครับ เกิดการแย่งไม้กวาดกันเกิดขึ้นแล้วฮะพี่อูไปโกย
รอที่ตักขยะ
ฮะพี่อูไปโกยไป
นี่โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ควงควงเอาควงละ เอา
ดำเมจ
<laughs> พี่โอบเป็นดรัมเมเยอร์ลูกควงเลยอร่อยใช่ไหมครับพี่อะไรชมพู่มะเหมี่ยว
ป้าไปปอกก็อย่างกับแอปเปิ้ลเลย
อร่อยเลย <laughs> อร่อยเลยเอากวาดไอ้เธอกวาด ไอ้เธอกวาดเอา อันไหนพี่ยูกวาดแล้วกวาดยังไงลูกตักใส่กระบวยยังไง
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
บุ้งเต้า
บุ้งเต้าคือ
บุ้งเต้า เต้า
มันคือที่โกยผง
ฮะ
อ๋ออ๋ออ้าวอ้าวลาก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 
ยายทำงานแป๊บนึงลูก เออ
เออ
ปวดร้อนชอบใจมดอะไรก็ไม่รู้ประมาณนะ
เออ
ก็เป็นยังมีสอง
อ๋อบ้านใหญ่ก็คือมีลานให้เล่นแล้วตอนนี้
เออ
เดี๋ยวบอกว่าทำไว้ให้หลานขับปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานในบ้านเหรอ
แล้วได้ออกไปข้างนอกกันเลย
ปั้นในบ้านนี่ไง
ถามว่าหลานขาถึง
ไม่รู้ว่าต้อง
ขาถึงมือถึงจักรยาน
<laughs> รถขาไถได้อยู่ตอนนี้
แหมมาถึงก็ขยันกันใหญ่เลยเวลาเรา
หนู
มาช่วยกันกวาดบ้านใหญ่
ไม่ไปช่วย ไม่ไปกวาดตรงนู้นน่ะหนู อืม
ตัวนี้เล่นผู้หญิงสองคนนั่นแหละมาเล่น
โอ้โอ้โอ้
ไอ้สองคนนี้ไม่ค่อยเอา
โอ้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 เอาเอาเอาเกิดการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้นแล้ว
นี่ไงหัวจุกเนี่ยผู้หญิงสองคนโน่นน่ะ
กินไม่หมด กินไม่หมดสักทีอะพี่เออ อ๋อ
ไอ้นี่ผู้ชายสองคน
กวาดได้ไหมล่ะพี่ยู
ไอ้นี่ลูกใครไม่รู้เนี่ยจำไปเนี่ย
อ่า
ไม่เหมือนเขาเลย
กวาดได้ไหมล่ะพี่ยู
จำเพื่อน
หืม
เอ้ยเก่งจังพี่โอบพี่โอบเออพี่โอบร้อนนะลูกมีเสื้อตัวเล็กๆให้หนูใส่ไหมล่ะที่บ้านยายมันไม่ค่อย
โอ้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  เอาเคาะเคาะ
เสื้อมันหมดเนี่ยเลยต้องไปบอกว่าจะต้องไปซักไง
หนาว อ๋อต้อง
อ่าถอดแล้ว
ถอดเลย
อ่าถอดชุดแล้วครับ
โอเคไม่ต้องถอดแล้วลูกใส่ไปก่อน
เป็นร็อกเกอร์แล้วตอนนี้อ๋อถอดเสื้อเลยลูก
หนูมีเสื้ออะไรให้มันใส่บ้างไหม
ร้อนเหรออบร้อนเหรอครับ
เสื้อของอื้อเปล่าไม่อื้อนี่
อ๋อ โอ้
นี่นี่
เอาเอา
ประเด็นคือครีมที่มัน
อ่ะ หน่อยหน่อยหน่อย
โอ้ดูครับ ขยันนะโตมาให้ขยันอย่างเงี้ยลูกนะ
ใส่เสื้อเก่าไปก่อนเนี้ย
อ๋อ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 
เล่นละลูก
ใส่เสื้อเก่าไปก่อนเดี๋ยวก็อาบน้ำเนี่ย
เล่นละลูกข้าวเหนียวเต็ม
โอเคครับทุกคนเราก็เดินทางมาถึง
เออมันก็ไม่เหนื่อยอันนี้ค่อยช่วยหน่อยไปเดินเล่น
จุดหมาย โดยสวัสดิภาพนะฮะ มาถึงบ้านคุณยายเรียบร้อยแล้ว
มาถึงเล่นเลย
อ่า ก็ ก็ถ้าชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ให้เราด้วย ตอนนี้ป๊าป๊าก็ <laughs> ต้องมีอุปกรณ์ช่วยแล้วฮะตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว โอเคไว้ เจอกันใหม่ ทริปหน้าครับผม วันนี้ก็
นี่ไง
เท่านี้ครับ